นี่นะครับผมกับรายการ RTM Gamer นะครับนี่ก็จะมา สอนรู้จักในนามโปรแกรม Photoscape นะฮะ ตัวนี้เลยนะฮะ ก็จะมา สอนตัด ภาพมาตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามา กดที่ถ่ายภาพหน้าจอนะตรงนี้นะฮะ นะตรงเนี้ยที่มันขยับนะเนี่ยคลิกเข้าไป แล้วก็ กดถ่ายภาพ ทั้งหมดเลยเฉพาะ หน้าต่างหรือ ที่เลือกหรือ สุดท้ายนะ เราจะกดอันแรกนะมันจะดีที่สุดเสร็จแล้วนะฮะ อันแรกมันจะเป็น สมมติเราก็จะเอาแค่หมดแกน ตรงนี้อย่างเดียวฮะแล้วก็กดไปที่ตัดภาพนะฮะ ก็เลือก ตรงแค่ตรงนี้นะฮะ กดตัดภาพนะปรับ แล้วก็ เปลี่ยนสีแล้วก็ได้นะเปลี่ยนสีตรงนี้นะฮะ โอเค เอาสีนี่ โหหดกันเลยทีเดียวนะ โว้ย หดเลยทีเดียวนี่ก็คือ สามารถตัดเส้น สมมติถ่ายภาพแล้ว screenshot เติงไม่มีเหรอวะ นี่ครับ สีแดงนะสีแดง เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ มันอย่างนี้เอ้ย ลากวงแม่งเลยโอ้โหนี่คุมดำเลยนะ นี่มันคุมดำเลย ไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวย้อนกลับตรงนี้นะย้อนกลับปรับ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว เลิกยกเลิกยกเลิกยกเลิก ตามมือแล้วก็ คุมอันนี้เลยปรับ สวยสวยเบย ไป กู ล็อก เฮ้ย กูล็อกนะฮะ เฮ้ย ก็ คลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เกมไร้สาระ ก็ กดบันทึกนะฮะบันทึกเป็นผมก็เซฟไว้ในนี้นะฮะกดเซฟนะฮะ ก็แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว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  ก็จบคลิปเพียงเท่านี้